สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Metro-3dprint นะครับ ก็หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานนะครับ ก็ไม่ได้ลงคลิปมาสักพักเนาะวันนี้นะครับคลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการ Export ไฟล์นะครับจากโปรแกรม CAD ของเรานะครับ ไปเป็นตัว STL หรือว่าเตรียมไฟล์เตรียมสำหรับงานพิมพ์ 3 มิตินะครับ ว่าต้องกดเซฟยังไงต้องตั้งค่าอะไรเพิ่มไหมตรงไหนนะครับ หลายๆคนถามเข้ามานะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวิธีการ Export ไฟล์กันนะครับ สำหรับวิธีกด Export นะครับ ก็ไม่ได้มีขั้นตอนที่ยุ่งยากซับซ้อนอะไรนะครับ ก็ให้มาที่ตัวกด Save ปกตินี่แหละนะครับ ก็เข้าไปที่ Save As เนาะแล้วก็จะเห็นว่าตรงเลือกไฟล์ Type นะครับ ตรงไฟล์ตัวนี้นะครับ สามารถกดเลื่อนลงมาได้นะครับ จริงๆมันก็จะมีหลายไฟล์นะครับ ที่สามารถเอาเข้าไปในตัวโปรแกรม Cura ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวOBJ นะครับ หรือว่า STL ที่เราจะใช้กันปกตินะครับ ก็กดไปที่ STL นะครับ ส่วนใหญ่ที่คนจะเจอปัญหากันนะครับ เวลาเซฟเป็น STL แล้วไปเปิดในตัวโปรแกรม Ultimaker Cura เนี่ย หรือว่าเป็นตัวเตรียมไฟล์ Slicer อื่นๆนะครับ ก็คือเรื่องของความละเอียดเนาะ ทีนี้ก่อนที่เราจะกดเซฟนะครับ ถ้าเราอยากปรับความละเอียดให้เราเข้ามาที่ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปที่ตัว Option นะครับ ที่ตัว Option นะครับเขาก็จะมีให้เราเลือกนะครับหลาย ๆ อย่างเนาะแต่ว่าถ้าเราอยากปรับความละเอียดเนี่ยให้มาดูที่ตัว Resolution นะครับ ก็จะมีทั้งหยาบนะครับ ทั้งละเอียดหรือว่าให้เรา custom เองเนี่ยตัวนี้ เดี๋ยวผมจะลองเซฟเป็นแบบหยาบนะครับ แล้วก็ลองเซฟแบบ custom ดูหรือว่าละเอียดดูนะครับว่าตอนเอาไปเปิดในตัวโปรแกรม Cura เนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับ ไฟล์ที่มันจะค่อนข้างมีปัญหาเนี่ยคือไฟล์ที่มีรูปร่างแบบ หรือชิ้นงานที่มีรูปร่างค่อนข้างกลมนะครับ ก็คือถ้าสมมุติงานเราเปิดแล้วไม่กลมเป็นเหลี่ยมๆเนี่ยให้สันนิษฐานไว้เลยว่าตอนเราเซฟไปเนี่ยเราเซฟไม่ละเอียดพอนะครับเซฟไฟล์ไม่ละเอียดพอ ก็เลือกไปที่เดี๋ยวผมเซฟแบบหยาบก่อนเนาะปึ๊บ กดเซฟ แล้วเดี๋ยวมาเซฟอีกอันนึงนะครับ เป็นแบบ ละเอียด ก็อันดับแรกไปเลือกไฟล์เป็น STL นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ Option เหมือนเดิม จากนั้นก็เลือกแบบละเอียดละเอียด นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็กดเซฟ โอเค มาดูต่อกันที่ตัวโปรแกรม Slicer นะครับ หรือว่าอันนี้จะเป็นตัว Ultimaker Cura นะครับ ก็หลังจากที่เราเซฟมาแล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะลองเปิดเทียบไฟล์ทั้งสองนะครับ ให้ ทุกท่านดูว่ามันต่างกันยังไงนะครับ ก็ถ้าใคร สังเกตนะครับ ตัวบริเวณที่มันเป็นกลมๆ หรือว่ารูตรงกลางเนี่ย ส่วนที่เราเซฟมาแบบละเอียดนั้นจะค่อนข้างเนียนกว่านะครับ แล้วก็ส่วนที่เราเซฟเป็นแบบหยาบเนี่ยมันจะ ไม่กลมนะครับ สำหรับคนที่มีปัญหาแบบปริ้นงานไปแล้วไม่กลมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะไม่ได้เป็นกับเครื่องนะครับ อาจจะเป็นกับ ไฟล์ที่เราเซฟมาเนาะเราเซฟอาจจะไม่ละเอียดเท่าไหร่ ก็สามารถลองนำไปใช้งานดูนะครับ วิธีการ ปรับความละเอียดของไฟล์จาก CAD มาเป็นตัว STL นะครับ สำหรับวันนี้ก็ มีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ถ้ามีคำถามหรือว่าต้องการให้ทำคอนเทนต์เรื่องอะไรอีกสามารถคอมเมนต์ได้ที่ ใต้คลิปด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเนาะ ขอบคุณครับ